สวัสดีค่ะ วันนี้หยกจะมาสอนวิธีย้าย Facebook เก่านะคะ ไปยังเครื่องใหม่นะคะ Facebook เดิม แต่จำได้หรือเปล่าว่า User ที่ลงทะเบียนเข้าใช้งานเมลเบอร์โทรรหัสผ่านเป็นแบบไหนเข้าไปเช็คด้วยนะคะ ก่อนที่จะย้ายไปยังเครื่องใหม่นะคะ ไปดูขั้นตอนกันเลยจ้า มาดูวิธีขั้นตอนการย้าย Facebook จากเครื่องเก่ามายังเครื่องใหม่นะคะ เครื่องเก่าที่เข้าใช้งานอยู่จะเป็นของ Oppo ค่ะ ตอนนี้หยกจะย้ายมายัง Realme นะคะ ก่อนที่จะย้ายก็โหลดแอปรอเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเครื่อง 2 เครื่องนี้คนละเมลกันนะคะ แต่ว่าเราต้องการที่จะเอา Facebook เดิมนะคะ ย้ายกลับมานะคะ ถ้าจำ Facebook ไม่ได้ว่าลงทะเบียนด้วยเมลหรือเบอร์โทรไหนให้เข้าไปดูในรายละเอียดส่วนตัวของบัญชี Facebook เราได้นะคะมาดูขั้นตอนกันเลย ไปที่แอป Facebook ค่ะ อันดับแรกนะคะ แอป Facebook เครื่องเก่านะคะ เครื่องเก่าที่เราลงทะเบียนไว้นั่นเองนะคะ แล้วเข้าไปที่ 3 ขีดด้านข้างค่ะ ติ๊กเข้าไปที่ 3 ขีดนะคะ มุมนี้เลย ติ๊กเข้าไปค่ะ พอติ๊กเข้ามาที่ 3 ขีดแล้วนะคะ เราก็จะเห็นรูปฟันเฟืองนะคะ ที่เป็นตั้งค่าค่ะ เราต้องเข้าไปที่ตั้งค่านะคะ จิ้มเข้าไปค่ะ พอเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วไปที่รายละเอียดส่วนตัวค่ะ จิ้มเข้าไปเลย ตรงรายละเอียดส่วนตัวนะคะ นี่ค่ะ พอเข้ามาที่รายละเอียดส่วนตัวก็จะเห็นศูนย์บัญชีของเราอยู่ในนี้นะคะ มาเลื่อนที่หัวข้อรายละเอียดส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งด้านล่างค่ะ เลื่อนไปค่ะ นี่ค่ะ หัวข้อรายละเอียดส่วนตัวนะคะนี่ เราจิ้มเข้าไปในนี่เราจะเห็นเมลเห็นเบอร์โทรที่เราลงทะเบียนเข้าใช้งาน Facebook บัญชีนี้นะคะจิ้มเข้าไปที่รายละเอียดส่วนตัวค่ะ จะเห็นเบอร์โทรกับเมลนะคะ เราสามารถเข้าได้ทั้ง2วิธี จะป้อนแค่เบอร์อย่างเดียวหรือเมลอย่างเดียวก็ได้นะคะ อย่าลืมว่าต้องใช้รหัสผ่าน Facebook ด้วยนะคะ โอเค เราเห็นแบบนี้แล้วเราเอามาป้อนเข้าที่เครื่องใหม่เลยค่ะ ไปที่แอป Facebook เหมือนเดิมค่ะนะคะ จิ้มเข้าไป อันนี้หยกจะเข้าด้วยเนี่ยค่ะเขาจะบอกว่าเข้าด้วยหมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมลก็ได้นะคะนี่หยกจะเข้าด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ จิ้มเข้าไป ถ้าเราเห็นบวก66ข้างหน้านี้ก็คือเราเปลี่ยนจากบวก66เป็น0นะคะ ตรงเครื่องหมายบวก66เราไม่ต้องใส่นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์080นะคะ บวก66ก็คือเป็นรหัสของประเทศไทยค่ะ 080 ต้องใส่เบอร์ให้ตรงนะคะโอเค ใส่เบอร์เรียบร้อยแล้วก็มาใส่รหัสผ่าน ถ้าใครที่จำรหัสผ่านไม่ได้ก็กดลืมรหัสผ่านสามารถรีเซ็ตได้นะคะ แต่นี้เราจำรหัสผ่านได้อยู่ลองป้อนเข้าไปซิว่าสามารถเข้าใช้งานได้ไหมใส่รหัสเรียบร้อยแล้วเข้าสู่ระบบค่ะ โอเค ซึ่งถ้ารหัสเราจำได้ก็จะเข้าใช้งานง่ายนะคะนี่ก็เข้าใช้งานได้เลยนะคะ นี่มาดูว่าเป็นบัญชีเดียวกันไหม ง่ายนิดเดียวค่ะ อย่าลืมว่าลงทะเบียนด้วยเบอร์ไหน ลงทะเบียนด้วยเมลอะไร ต้องใส่เมลบัญชีเดิมเข้าไปนะคะ ถึงจะเข้าใช้งานได้ค่ะ ง่ายนิดเดียวเลย ลองทำตามกันดูค่ะ
ขั้นตอนวิธีย้าย Facebook นะคะ ตามที่หยกทำเลยนะคะ ลองทำตามกันดูค่ะสำหรับใครที่ย้ายไม่เป็นนะคะ คอมเมนต์คุยกันได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ